ครับผมครับอยู่กับช่องบ่าวเอ็กบ้านนาครับผมมาครับผม พามาดูแม่บ้านครับผมกรีดยาง
ยางแข็งเป๊กเลย
เนาะ ใส่ยางแข็งหาจับให้เบิ่งดู พาดโถพูดอ่ะ เบ้ยสุดยอดครับ นะครับผมเนาะจากเราเฮ็ดงานมา ตอนเย็นๆแล้วก็ลงมือกรีดยางต่อครับผม ก็ถือว่าไม่เหนื่อยหรอกครับเนาะ ทำงานในร่มครับผม อันนี้ก็ในร่มเหมือนกันครับผมเนาะ ปลายางครับผม เนี่ย ตัวนี้จะเป็นสามหน้าครับผมเนี่ยตัวนี้จะเป็นยางสามหน้า ยางสามหน้าก็ไม่กี่ต้นครับผม <coughs> น่าจะประมาณสี่ห้าต้นได้ครับผมเนาะ หมดสวนก็น่าจะประมาณนี้แหละ กรีดเฉพาะที่ว่าหน้ายางไม่ออก นี่ปาดบน นี่ครับผม สำหรับสาวใหม่ครับผมปาดบน
บาดบน จะบาดไม่บาดก็ว่ากันไป
ไปครับผม มาดูต้นนี้ครับผมเนี่ย <coughs> ฝั่งนี้เขาก็จกไปแล้วครับผมเนี่ยเก็บยางไปแล้ว <coughs> โอ้ยสุดยอดครับยาง แข็งเป๊กครับผม
ข้องหัวแตกไปเลย โอ้
ติดตาครับผมเนี่ย นี่นี่นี่คันนี้เขาเรียกว่าตาเนี่ย
หน้ายาง หน้ายางต้นนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่
ยางนี่ก็ไม่ใช่ยางเราครับผมส่วนนี้ เป็นยางของแม่ครับผมเนาะยางรับจ้างครับผม ยางรับจ้าง มาครับผมต้นนี้ครับผมนี่ เบ้ย ปานมืออาชีพครับผม จวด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 เลยครับผม
อืม
สุดยอดครับ
แถวนี้นาเดียว
แถวนี้จะเป็นแถวหน้าเดียวครับผมนี่ เบ้ย ได้การครับ นี่ ยางไหลไว้พร้อมนะครับนะ นี่ครับผม เอาครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับบ่าวเอ็กบ้านนาด้วยครับผม ขอบคุณครับผมที่ติดตามครับ